มีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ไม่สนใจนะครับ อะไร เราจะไปซื้อปืนนะไปดูปืนกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง นะฮะ มีปืนมาใหม่เยอะแยะเลย โอ้ยเรือนี่ก็เอ๊ะจัง เร็ว โอ้ย อยู่ไกลจริง โอเค ถึงละ ร้านขายของ ถึงหน้า โอ้ พระเจ้า ตอนนี้ก็หลอนใช้ได้น่ากลัวอยู่นะฮะ นะ โอเค อยู่ไหนวะ อ๋อ ทำงงๆเสียเวลาตั้งนานไม่ใช่อะไร ขายไหมครับ ซื้อปืนดีกว่า ผมอยากได้ขวานนะเนี่ย ไม่เอาไม่เอา ซื้อปืนเดียว สะใจกว่าเยอะ อันนี้แล้วกันนะ มาดูหน่อยซื้อนะ มีรับอะไร เย่เย่เย่สาอะไรแม่ง เอ้ย เอ้ย ขายลูกซองนี่เยอะ อย่าเพิ่ง อย่า ขายไป เอ้ย ซื้อทันไหมเนี่ย หลุดเปียบไป โอเค โอ้ ศพคนตายนี่ โอ้ มากันเยอะ นักเหรอ อ๋อ มากัน เอ้ย มากันเยอะ มากันเยอะ มากันเยอะนะฮะ โอ้ย กระโดดด้วย มากันเยอะ มากันเยอะ เอ้ย เอ้ย มากันเยอะนะฮะ เอ้ย ใครยิงอะไรอ่ะ อย่า อู้ อู้ ตัวนี้ก็มา ตัวนี้ก็มาเหรอ เอาตายแน่ แม็กจะหมดแล้ว เอ้ย เอา เอ้ย โอ้ย กิจจำเพื่อ โอ้ย แม็กหมดแล้ว อย่า โอเค แม็กหมด โน ไปไหน อะไรอะไรอะไร หล่นไป อ๋อ นี่มันเหลือทดลองนี่เอง ไม่ใช่อะไร อ๋อ งง
บอลอุตส่าห์แม่งจะได้ตังค์อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอเคแล้วก็จะซื้อของมาโอ้ยจะเสียงอะไรเนี่ย วิ่งไม่ได้นะเราเดินช้าหน่อยนะไม่เป็นไร เฮ้ยอยู่ไกลจริง
เฮ้ยบอลแม่งมันจะได้ตังค์อยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ยโดนยิงได้ โอ้ยเอ้ย
โอเคไปตรงนั้นเองโอ้ยน้ำคืนนั่นก็ ห้องนี้หรือเปล่า อ๋อห้องนี้ห้องนี้นี่ ขายมั้ง ใช้ไม่ดี สู้ว้าว ขอบคุณที่มันหล่อๆเลยกัน ปืนนี้เลยผมชอบ แล้วก็ ดาบดาบ ดาบดาบ สุดยอด ดาบเทพเจ้า ฟังกระเด็นไปทั่วหน้า ใช้ปืนก่อนน่าจะดีกว่า เย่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 นะครับ ยิงมายิงมาเออใช้ไม่เดี๋ยวผมใช้ไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหน มันดียังไงอ๋อไม่กระเด็นอ๋อไม่กระเด็นอ๋อ ไม่มึง
เหลืออีก5 นาทีแม่งจะโดน
มากันให้หมด อะไร อะไร
แต่ยังไม่เสีย
อะไร อะไร ไอ้อ้วน อะไรมาให้หมด ถึงเวลาใช้ปืนแล้วน้อง ปืนแม่งดีชิบ โอ้ดาบดาบดาบดีกว่า นี่ โอ้ ไอ้ห่าไอ้กี้ทำไมไอ้ห่า ฮ่าฮ่าไอ้ห่า แป๊บเดียวครับดาบนี้มันดีจริงๆครับ ซื้อของกันก่อน
หมูเอาตัวเล่นอยู่กองนี่
ก็ซื้ออะไรนิดหน่อยนะ ซื้อของซื้อของ เฮ้ยร้านเมื่อกี้ปะวะ เออ ป้าซื้อของหน่อย ดีชิปทิ้งมา ขายดีทิ้งน้ำผึ้ง นี่วันนี้ก็ได้ มันก็กดอยู่ โอเค โอ้ก็ใช้ได้นะ เอาเลยเราคอยอยู่ โอเค โอ้สยองมาก คนจ่ายเอ้าเก็บมาทำไมเนี่ยเออนี่ผมไปขายแล้ว แมกนัม โอเค มา ไปครั้งปรับครั้งอีกครั้งเสร็จนี้เจอบอสโอ้ มา นี่เขาใช้ดาบหมดอย่างเดียว เฮ้ยอย่าพึ่งนะฮะ กระเด็นไป กรีดทำไมวะ กรีดทำไม กรีดทำไมอะไรไม้หมดนะไม้หมด โอ้ตกโอ้ตก ไอ้ หา เอ้ย เอ้ย โอ้สยอง ออกไป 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 อ่ะ ออกไป ออกมา ไอ้ หำ ทำไมกินมันเยอะ จัง อะไร อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยจีมากนะก็ ซื้อของก่อนซื้อของก่อน น่าจะตอนนี้ก็เจอบอสแล้วบอสนะฮะ ร้านหนึ่งเลยจำได้เลยบ้านอ่ะโอ้จำไม่ได้ไม่ได้ ขายขอซื้อของดี ไหนว่าเราจะเอา ยังไม่เคยใช้เลย ลองซื้อมาใช้ดีกว่า โอ้ วันนี้ล้ำทันสมัยจริง เฮ้ยจะเจอมอเตอร์ทีใช้ปืนมันหนักกว่านี้ดีกว่า ปืนนั้นอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ซื้อไม่พอเฮ้ยขายขวานก็ได้ เฮ้ยซื้อพอไหม ซื้อพอด้วย ซื้ออะไรไม่ได้แล้ว โอ้ ปืนนี้เขาเรียกกันว่าบาเรตนะครับ ไปสู้กับบอสกันด้วยปืนนี้ สุดยอด รอบอสได้เลย ต้องไปที่ไม่แคบต้องไปที่ไม่ที่ มาละ มันมาแล้ว หายตัวเลยไปเฮ้ย